สวัสดีครับทุกท่าน มาครับ มารดน้ำ โคโลคาเซียที่น่ารักของเราครับ อากาศดีๆแดด กำลังร้อน <laughs> ผมชอบรดน้ำตอนนี้นะครับผมว่าไม้มันสดชื่นดี แต่จริงๆรดตอนเช้าดีสุดนะครับ โอ้ ดู Electric Blue Gecko สิครับ พอได้น้ำนะโอ้ สวยมาก ใบระยิบระยับมากครับออกแดดโอ้วันนี้ top form นี่ครับ แกง Electric Blue Gecko ของ @Mahngarden ครับผม นี่ ลมแรงไปหน่อยครับ แต่จะบอกว่าถ้าลมไม่แรงนี่ใบจะ บานสู้แดดเลย สวยมากอันนี้คือแบบ สู้ลมไม่ไหว นี่ครับ สวนของเรานี่ทำ Electric Blue Gecko ตัว New Improve นะครับ ส่วนตัวเก่าไม่ได้ทำครับไม่มี ที่ทำ New Improve เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือชอบด้วยแหละเพราะว่ามันวิบวับมากระยิบระยับมากครับผมอันนี้เป็นใบอ่อนนะครับเพิ่งจะบาน สวยไหมครับ สวยมาก ตั้งใจว่าจะมีเยอะๆสำหรับ Electric Blue Gecko New Improve Form ครับ ตัวนี้ ลูกรักนะครับเห็นไหมใส่2ท่อ บอนนาไทยครับขาวพยัคฆ์ไม้แลนะครับผมตัวนี้ หายากเลยอันนี้เป็นเบบีอยู่นะครับลูกเล็กๆอันนี้ไม้วางข้ออายุประมาณ2เดือนครึ่งครับผม แต่ว่าจะโตช้าหน่อยนะเพราะว่าเป็นไม้วางข้อแต่ก็ด่างเสถียรดีมากครับสายนี้ให้ลูกสวยมากดูใบครับ ด่างสวยมาก เดี๋ยวต้องมารอดูตอนโตกันนะครับสำหรับขาวพยัคฆ์ ช้างก็เลี้ยงตากแดดนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ในร่มสแลนแค่ 25% ครับ ตัวนี้ Midnight เนี่ยเป็นไม้ฟอร์มสวยจริงๆต้องยอมรับให้ลูกสวยมากครับก้านดำ ใบกำมะหยี่ด่างสวยมาก อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์ม อันนี้ออดิบเหลืองเชียงรายครับ จะพามาดูบอนนาไทยอีกตัวครับ เห็นนะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อเพชรสยามครับ ดูความด่างของใบนะครับสวยมาก นี่ครับ เพชรสยามต้นแม่อยู่กาฬสินธุ์ครับผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้ อันนี้เป็นไม้วางข้อเช่นเดียวกันอายุประมาณ2เดือนครึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยโตเร็วมาก ต้องบอกเลย แทบจะไม่ต่างจาก ไม้ปลายไหลเลยครับ สำหรับบอนนาตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยมากครับมี3สีจริงๆถ้าเห็นชัดๆจะดูใบนี้นะครับ เหลืองขาวแล้วก็เขียวครับผม ตัวนี้ไซส์แม่เนี่ย2เมตรกว่าเลยเดี๋ยวต้องรอดูว่าต้นเนี้ยจะได้ถึงแม่ไหมนะครับ แต่รับรองว่าสวยแน่นอนเพราะว่าใบออกมาด่าง เสถียรดีมากเลยครับผม เวลารดน้ำนี่เราก็รดเต็มที่เลยนะครับ รดแบบฉ่ำๆ ไว้ลาวา ใบหักใบขาดหมดแล้วครับ ลมแรงมากจะสังเกตว่าตอนนี้คือลมแรงมาก เนี่ยครับ ตอนนี้ Painted โอ้ลม Painted Black Gecko นะครับ ตัวนี้เต็มฟอร์มแล้วสวยมากครับผม ดำดีดำเขียวๆ ให้หน่อก็ดีนะครับหน่อชิดต้นตัวนี้ไม่มีไหลครับผม ชำง่ายครับ Black Painted ทำไม่ยาก ใบจะเป็นแบบนี้ นี่ ออกเขียวดำ จะสวยมากครับผม Painted Black Gecko อู้ อันนี้เป็น Black Marble ครับ Black Marble ก็เป็นน้องๆ Midnight นี่แหละ ก้านแดงลายครับผม วันนี้ลมแรงมากไม่ค่อยจะได้ดูฟอร์มเต็มๆเท่าไหร่ แต่จริงๆฟอร์มสวยนะครับ Black Marble ตัวนี้เริ่มให้หน่อแล้ว สวยแล้ว นี่ครับ รดเยอะๆเลยถ้าเป็นหน้าร้อน วันก่อนฝนตกก็ไม่ได้รดนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะรดตลอด แต่ว่าตัวนี้เป็นบอลเนาะ ก็คืออย่าขาดน้ำน้ำแห้งไม่ดีครับ ดินแห้งก็ไม่ดี ผมจะรดให้เปียกเลยครับผม สำหรับท่านที่เพิ่งจะมาดูอันนี้ก็จะเป็นส่วน ของสวนหน้าบ้านเป็นไม้โชว์ครับแล้วก็เก็บหน่อบ้างครับผมของหมานการ์เด้น นี่ครับ ของเราก็ส่วนมากจะเป็นพันธุ์ พื้นฐานส่วนใหญ่ครับผมไม่มีไฮบริดนะครับ ไม่กล้าจับเลยตอนนี้ไฮบริด ราคาแรงพอสมควร Electric Blue Gecko อีกต้นครับ แอบมีด่างเล็กๆนะ นี่เห็นไหม โหถ้าด่างเขียวมานี่ ไม่น่ารักเลย <laughs> อยากได้ไม่ด่างนะครับสำหรับ Electric Blue Gecko ลดไปเลย ท่านไหนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับก็อยากจะให้แนะนำตรงจุดไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือไม่ก็โทรมาได้เลยครับหรือไม่ก็มาดูที่สวนได้นะครับเรายินดีเป็นแหล่งความรู้ให้กับทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ เลี้ยงสวยงามหรือว่า พี่ๆที่เลี้ยงเพื่อ ทำอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนะครับตรงนี้ @Mahngarden ก็ยินดีเรียกว่าแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าครับผมแบบไม่มีกักเลย นะครับ มาซื้อไม้ด้วยก็ได้ครับ <laughs> ช่วงนี้ แดดมันร้อนตลาดมันก็เลยเงียบหน่อย อันนี้เป็น ไวลาวาครับผมเพิ่งจะออกฟอร์มนิดหน่อยครับ ลูกเบบีครับตัวนี้2 เดือนครึ่ง ไวลาวานี่ก็เป็นไม้ที่มีเอกลักษณ์ที่สวยมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะเอาตัวนี้เป็นต้นตั้งแม่ผสม เมล็ดกับตัวอื่นเยอะๆครับก็ได้ไฮบริดหลายๆตัวที่เห็นในตลาดตอนนี้นะครับผม ก็เกิดจากไวลาวาซะส่วนใหญ่ ไวลาวาผสม Black Coral อะไรอย่างนี้ครับ แต่ทางสวนไม่ได้ผสมเพราะว่าสวนเราไม่มี Black Coral ครับ เดี๋ยวมันมาปนกับ Electric Blue จะยุ่งเอา เลี้ยงแต่ Electric Blue New Gecko ถ้ามีดอกค่อยเอามาผสมกับ White Lava แล้วกันนะครับ ชอบก็ปลูกหลายต้นหน่อย สำหรับไวลาวา ทุกต้นที่เรามีนะครับตอนนี้นอกจากแก๊ง ใจแอนเต้นอกนั้นก็มีหน่อ ชำสวยๆไว้คอยบริการทุกท่านที่มานะครับ ถ้าอยากได้ก็ทักมาได้เลยราคาย่อมเยาครับไม่ต้องห่วงเลยสำหรับ @Mahngarden เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาซื้อหน้าสวนอยู่แล้ว จริงๆเราขี้เกียจส่งเลย <laughs> ขี้เกียจแพ็คนะ แต่ก็ส่งได้ครับไม่มีปัญหา มีหลายพันนะครับอโลคาเซียผมมีเป็นพวกหูช้างตอนนี้ที่มีหน่อบ้างแล้วก็เป็นหูช้างด่างเหลืองครับ ส่วนหูช้างด่างขาวนี่ ยังไม่โตต้องรออีกนานเลย แล้วก็มีโอกินาวานะครับโอกินาวา silver ก็กำลังจะให้หน่อ อันนี้เพิ่งจะลองจับมาเลี้ยงดูครับ สำหรับโอกินาวา ช่วงนี้ไม้พวกนี้จะใบไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าโดนลมไปหมดเลย ลมแรงมากครับ 3-4 วันมานี้พายุเข้า แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าสมมุติว่าใบมันพังเยอะๆเนี่ยเราก็ตัดไปได้เลย ตัดชิดโคนเลยนะครับไม่ต้องตัดยาว ตัดชิดโคนได้เลย นี่อันนี้ก็ใบขาดหมดแล้วเนี่ย ต้นไหนรักก็ลดมากหน่อยนะครับ ลดไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าน้องจะแบบ เน่า หรือว่า อะไรนะเขาเรียกอะ ชุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะครับ มันเป็นบอนไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำแต่ผมเลี้ยงแบบแห้งนะครับไม่ได้แช่น้ำเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะให้น้ำเยอะหน่อย เพราะว่าอากาศที่สมุทรปราการเนี่ยร้อนมากลืมบอกไปสวนหมานการ์เด้นอยู่ แพร่กษาใหม่สมุทรปราการนะครับอยู่ใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมบางปู เข้าได้หลายทางครับถ้าสนใจก็ โทรมาสอบถามเส้นทางก่อนก็ได้ครับผม นี่ครับ จริงๆคลิปก่อนหน้านี้ก็มีด้านหลังเราด้วยที่แนะนำสวนนะครับ ก็ดูได้ ช่วงนี้ก็จะสวยขึ้นมาหน่อยเพราะว่าโดนฝนครับ ถ้าไม้โคโลคาเซียนะแนะนำเลยถ้าโดนฝนเนี่ย คือ ไม้สวยขึ้นมาเลยครับเด้งเลย นี่เป็น Black Marble อีกตัวหนึ่งครับ แดดเกือบร้อยต้องบอกว่า แดด 80% ได้ ตอนนี้ไซส์ก็เริ่มให้หน่อแล้วครับ ที่เห็นโรยๆนี่เป็นปุ๋ยคอกนะครับผม ปุ๋ยคอกล้วนๆดินข้างล่างก็เป็นดินถุงนี่นะครับที่ขายอยู่แล้วก็ผสมกับมะพร้าวสับ มีคลิปผสมดินให้ดูไว้แล้วน่าจะนะครับก็ดูไว้ได้เลยหรือถ้าหาไม่เจอก็สอบถามได้เลยครับเดี๋ยวผมบอกให้ รสชุ่มๆเลยครับ Black Marble เนี่ยเป็นไม้ฟอร์มดี ฟอร์มสวย รวบดีๆนี่คือใบสวยมากใบกำมะหยี่ด่างนะครับผมดำเขียวส่วนต้นเนี่ยจะเป็นลายแบบนี้ นี่ ต่างกับ Midnight ตรงแค่ลำต้นสีลำต้นนี่แหละครับ Midnight ก็จะเป็นสีดำม่วง มิดๆไม่มีลายเลย ลดแล้วลดอีกครับที่นี้ อันนี้เป็น Maximus Giante ครับ อันนี้ไม้ฟอร์มใหญ่เป็นต้น baby อยู่ครับ กำลังโต กำลังโตเลยแต่โตเร็วมากต้นนี้นี่ แป๊บเดียวครับอีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะเริ่มให้หน่อได้แล้ว Maximus Giante เป็นตระกูล Giante อีกตัวหนึ่งที่ใบสวยมาก ที่สวนเราจะมี2ตัวคือ Maximus แล้วก็ Imperial นะครับ กำลังให้หน่อทั้ง2ต้นเลยแต่ต้องรอก่อนนะเพราะว่าหน่อยังไม่โต นี่ หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เดี๋ยวนี้ราคาบอนเป็นยังไงบ้างมันจะไปได้ไหม ปลูกแล้วมันจะขายได้ไหม ผม แชร์ส่วนตัวแล้วกันนะครับว่าทุกวันนี้ก็ได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนปีที่แล้วเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ อันนี้ก็ได้เรื่อยๆแต่ว่า ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อไม้เราเนี่ย บางทีเนี่ยมันอยู่ที่ ความสวยความสมบูรณ์ของต้นไม้ ด้วยนะครับ ด้วยเยอะๆเลยแหละ คือถ้าไม้ไม่สวยคุณจะไปขายใครได้ถูกไหม ก็ต้องทำไม้สวยๆอุดมสมบูรณ์รากดีๆแน่นๆ แล้วก็ใบสวยๆครับแต่ละสายพันธุ์มันก็จะมีความสวยแตกต่างกันไปเองอะครับผมแต่ว่าถ้าอยากขายได้เนี่ยทำให้สวย แค่นั้นเลยแล้วคุณจะขายได้เองนะครับผม ส่วนขายได้กี่บาทนั้นก็ ต้นไม้เนาะมันก็มีทั้งราคาตลาดแล้วก็มีทั้งราคาในใจครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ซื้อเขา happy กับราคากับต้นไม้ของคุณหรือเปล่าถ้าเขา happy เขาก็ซื้อครับผม ยังไงก็ไม่ตันครับถ้าคุณทำไม้สวยๆไม่หลอกลูกค้า ดูแลดีๆครับเคลมให้ลูกค้าดีๆ แต่จริงๆอะผมอะทำไม้มาก็ไม่ค่อยได้เคลมนะ ตั้งแต่ขายมาเนี่ยเพิ่งจะเคลมต้น2ต้นเองมั้ง แค่นั้นเองครับ เพราะว่าเรา ยึดว่าเอ้ยถ้ารากดีไม้ยอดเดินดีไปแล้วลูกค้าเอาไปเลี้ยงยังไงก็ไม่ตายครับนอกจากว่า แดดน้อยจริงๆต้องบอกแบบนี้ เพราะงั้นเนี่ย ตลาดต้นไม้มันไปได้อยู่แล้วครับ เพราะมันเพิ่งจะเข้ามาแค่ปีกว่าๆเองถ้าเป็นไม้สายนี้เพิ่งจะบูมหนักๆก็คือปีที่แล้ว ครับผม เพราะงั้นเนี่ยเราสามารถทำได้ ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ครับทำเป็นอาชีพหลักก็ได้ผมว่านะ ในส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นอาชีพเสริมแต่ก็เสริมใหญ่ใช่ไหม <laughs> ดูดิ ที่ทำเนี่ยเพราะว่าชอบปลูกต้นไม้ด้วยผมว่ามันทำให้เราผ่อนคลายจากงานประจำของเรา ช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหสบายใจมากอยู่กับต้นไม้อยู่ได้ทั้งวันเลยครับ อยากให้ทุกท่านลองปลูกดูต้นอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นบอนนะครับแต่ก่อนผมก็เลี้ยงแคคตัสเยอะ แต่ตอนนี้แคคตัสก็ ไม่ได้ทำต่อครับผมก็ขายไปบ้างก็เหลือไว้ตัวที่ชอบ แคคตัสก็สวยครับผมแต่ว่าจะช้าหน่อยส่วนบอนพวกนี้ก็จะเร็วหน่อยครับผมโตเร็ว เห็นผลผลิตเร็วมันก็จะทำให้เราอารมณ์ดีครับว่าเอ้ยเราปลูกต้นไม้โตเราปลูกต้นไม้แล้วมีหน่อนะอะไรอย่างเงี้ย แบ็คโกเบตสวนผมจะไม่เหมือนใครนะ คือไม่ค่อยโต <laughs> เลี้ยงยากมากครับสายนี้แต่ไม่เป็นไร ก็เลี้ยงกันไปครับ ไม่มีหน่อมีหน่อแต่ไม่รู้จะโตหรือเปล่า Black Glow Bed เห็นของคนอื่นสวยๆนี่ผมก็แอบอิจฉาเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองเลี้ยงดูแต่มันไม่ตายหรอก ยังไงมันก็ไม่ตายแต่ว่ามันจะโตช้าโตเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราบำรุงเราให้การดูแลแบบไหนนะครับ ต้องลองเลี้ยงดูแล้วจะรู้ว่า Black Glow Bed นี่ก็ปราบเซียนต้นๆเหมือนกัน นะครับ ก็ลองเลี้ยงดูครับถ้าสนใจก็คุยกันได้ผมไม่มีปัญหาหรอกซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งมาดูที่สวนได้ว่าผมเลี้ยงยังไงผมปลูกแบบไหนนะครับผมมาปรึกษามาพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลย นะครับ แต่อยากให้โทรเข้ามานัดก่อนเพราะบางวันนะไม่ได้อยู่ <laughs> ไปส่งต้นไม้ลูกค้าหรือไม่ก็ไปซื้อต้นไม้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับผมไปซื้อต้นไม้พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ซื้อลูกค้า เราก็ซื้อเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ โอ้ดูดิ Electric Blue Gecko ครับ น้องสวยมาก ปุ๊บ เงาสวยมากครับ ปีนี้ต้องทำเยอะๆอยากมีสัก100 ต้น100 แม่ นี่น้องช้าง ช้างมี 3-4 ต้นแล้วครับทั้งแม่ กลางๆเดือนก็ได้แง้หน่อแล้วครับ Electric Blue Gecko รอบนี้น่าจะประมาณ40 หน่อ ผมกะว่า จะตั้งแม่ ไม่ <laughs> ได้อยากขายนะ อยากตั้งแม่เยอะๆครับพอตั้งแม่เสร็จเนี่ยตั้งแม่เยอะเนี่ยพอมันมีหน่อนะ มันชำแล้วมันสนุกมากเลยครับยิ่งมีเยอะยิ่งชำสนุกครับผม ตัดทุกวัน แงะทุกวันแงะหน่อทุกวันโอ้ happy มาก ครับ ลองเลี้ยงดูนะครับโคโลคาเซียสายพันธุ์ไหนก็ได้สวยหมดนี่โมจิโต้ มาเลี้ยงอวดกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตาม Mahngarden หมานโคโลคาเซียช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย